เอา ไม่ได้มองจอ นกเยอะมาก นกมัน มันบินไปบินมาน่ะ พอปลาจะขึ้นมานกมาอย่างเงี้ยทุกคน เราก็เลยไม่เห็นปลาเลย เนี่ยปลาขึ้นมาแล้วเนี่ย พอสักพักหนึ่งก็นกก็จะบินโฉบมา ปลาก็หาย บางครั้งปลายังไม่ทันได้เยอะเลย นกมาแล้ว ก็เลยถ่ายไม่ได้ นะคะทุกคน ปลา ปลาหมอคางดำนะคะ วันนี้นกเยอะ บินไปบินมาแถวนี้แหละ ก็หาอาหารเนาะ น่ะ เห็นไหม <laughs> พอปลาจะขึ้นมานกมาซะงั้นน่ะเออ จริงๆเลยคุณนก เขาบินผ่านเฉยๆนะคะทุกคนเขาไม่ได้เขาไม่ได้โฉบเอาปลานะ เขาบินผ่านเฉยๆแต่ถ้าเขาจะจับปลานี่ก็คือเขาต้องมุดน้ำ เขาจะมุดน้ำจับนะ ที่เห็นเห็นเนี่ยไม่เคยเขาบินโฉบเอาปลาสักที เห็นแต่บินผ่าน เป็นนกกาน้ำ เป็นกาน้ำนะคะ น่ะเห็นไหม วันนี้นกเยอะนะคะ หาอาหาร ปลาเยอะแยะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งปลานกก็จะบินมาอีก เนี่ยปลาเริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย นกก็จะบินโฉบ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ก็จะมีเสียง เพื่อนบ้านเขาหยุดงานนะเขาคุยกันอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณนะคะหนึ่งเลิฟขอบคุณที่เลิฟให้เนอะขอบคุณที่กดไลค์ให้หนึ่งไลค์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะ นานๆก็จะลงคลิปครั้งหนึ่ง เจ้าบ้านไม่ว่าง เจ้าบ้านงานเยอะ ที่เห็นนี่คือปลาหมอคางดำนะคะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เมื่อวานก็เหมือนกัน เมื่อวานก็ไม่ค่อยมี คือเขาอยู่จุดอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะ เขาอยู่จุดอื่นนะ จุดนี้ไม่มีแต่ว่า เดี๋ยวให้ดู จะไปแบบช้าๆนะคะ ย้อนแสง นี่ก็คือจุดที่อยู่อยู่ไกลเรานะ อยู่ข้างๆ นู่นค่ะทุกคน ยาวไปนู่นเลยแต่ว่าข้างหน้าเราไม่ค่อยมีเขาอยู่นู่น ดูเสียงนก พอนกบินผ่านไปปลาก็หาย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ปลาเขาหลบ เขาหลบนก สักพักปลาก็ขึ้นมาใหม่ บรรยากาศริมคลองนะคะ กับปลาหมอคางดำแล้วก็ นกกานะ กาดำ กล้องจะสั่นหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วเราก็ซูมด้วย ทางนี้มันก็จะย้อนแสงหน่อย ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ เป็นปลาหมอคางดำนะคะ ดู ดูนกเขาทำสิ <laughs> วันนี้นกเยอะนะ วันนี้นกเยอะ ปลาอะไร ปลาหมอคางดำค่ะ พอปลาจะขึ้นมา นกกาน้ำก็ จะบินโฉบนะคะ เราก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นปลาเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ คุณบุญมี เป็นปลาหมอคางดำนะคะ ปลาเยอะอยู่นะ วันนี้น้ำใส เดี๋ยวนกก็บินผ่านมาอีก ถ้าปลาขึ้นมานกก็จะมา วันนี้นกเยอะนะ <laughs> นกนะคะทุกคนนกเขาหาปลา บินไปบินมา ปลาก็เยอะ นกก็เลยมา เรามาดูฝั่งนี้ว่ามีปลาไหม ซ้ายมือจะมีปลาไหม เมื่อกี้นี่ขวามือปลาเต็ม มีนะคะนู่นน่ะ มีปลาอยู่นะ นู่นลอยอยู่นู่น ขอบคุณนะคะ คุณบุญมี ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณค่ะ